นี่ภายในของฮุนได เอช วัน นะครับ
เลขไม่แสนสามหมื่นโล พี่น้องเลขไม่แสนสามหมื่นโลรถปีสองพันสิบเจ็ดนะครับเครื่องนิ่มๆนะครับเสียงพอๆนะครับสวยจริงๆน้องเออสวยอะไรปะนี่ลาวล่ะนี่
พี่น้อง
พี่บ้าพี่บ้าน้องสาวสวย
ลูกค้าครับ
หิว
ไหมเหรอ
พี่บ่าวพี่บ่าวน้องสาวซักหมอกจัง <laughs> ตากองซกหมอกหมากเลยนะครับบอกเลยนะครับ
รักหมกอ่า
เดี๋ยวผมขึ้นไปหนังข้างในที่ผมหนังแถวที่ว่าเป็นเด็กนะเป็นหนังแถวเด็กอุ้ยเบาะแถวเด็กนะครับก็หนังสบายนะครับสามารถปรับให้หันหน้าชนกันได้นะครับแอร์นะครับจะเป็นแอร์ที่ว่าสำคัญเลยนะครับจะเป็นแอร์ร่าวนะครับสามารถปรับแอร์ได้หมดเลยนะจ๊ะน้องๆ
อย่าเลย อืม
เออเจ้าถ้าไม่ใช่ตรงนั้นถอดออกได้ไหม
ถ้าไม่ใช่ก็คือพับได้
พับได้
พับได้นะครับพับได้แล้วก็เบาะแถวหน้านี่จะหันหน้าชนกันได้เลย
อ่า
หันหน้าชนกันได้เลยนะครับแถวที่สามแถวที่สี่นะครับ
ทำได้อะ หมุนได้
นั่งตึงๆนะครับนั่งสวยๆนะครับนั่งตึงๆเลยก็สวยมากๆนะพี่หนึ่งแสนสามหมื่นโลนี่คือเลขใหม่ของ Hyundai เอชวัน
ตาไปว่ายังไหวหมูกลับ
ปีสองพันสิบเจ็ดราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทปีหลอดเรือ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แปลภาษาหน่อย